สวัสดีครับ พบกับ Water Green Channel ในคลิปตัดต่อวิดีโอโดยโปรแกรม filmora นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์การแก้ปัญหาในการตัดต่อวิดีโอ สอง เรื่องนะครับ ซึ่งการแก้ปัญหา สอง เรื่องนี้นะครับทำให้เราตัดต่อวิดีโอได้ลื่นขึ้นและง่ายขึ้นและไวขึ้นนะครับผมและหมดปัญหาเรื่องการตัดต่ออืดตัดต่อช้า เรื่องแรกนะครับก็คือปัญหา Drive C เต็มนะครับผมในกรณีที่ใครโหลดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอไว้ใน Drive C นะครับ Drive C จะเต็มไวมากนะครับ ถ้า Drive C มี Memory น้อยนะครับผมเวลาโปรแกรมอัปเดตนะครับโหลดเอฟเฟกนะครับแล้วก็ส่งไฟล์งานต่างๆออกไปเนี่ยจะเข้าไปไว้ที่ Drive C ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ Drive C เต็มไวนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาให้นะครับผมวิธีแก้ปัญหาที่สองก็คือการนำไฟล์บางไฟล์งานนะครับมาไว้ในจุดที่เราเข้าถึงไวนะครับ เวลาเราตัดต่อวิดีโอเราก็เข้าไปเรียกไฟล์เหล่านี้มาใช้งานได้ไวอย่างเช่นไฟล์ Output นะครับ มาดูวิธีแก้ปัญหาเรื่อง Drive C เต็มไวเรื่องแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหาหลักๆ ก็ผมจะ แยกไว้เป็นขั้นตอนใหญ่ๆอยู่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการถอนการติดตั้งก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือการติดตั้งนะครับผม ขั้นตอนที่สามก็คือเซตค่าต่างๆในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ filmora เนี่ยให้งานต่างๆไปไว้ในไดรฟ์ใหม่นะครับที่เราจะลงนะครับ ในที่นี้ผมให้เป็นไดรฟ์ D แล้วกันนะครับ มันจะได้ สื่อสารกันได้ไวเข้าใจง่ายนะครับผมโอเค ถอนการติดตั้งจากไดรฟ์ C แล้วไปติดตั้งใหม่ที่ไดรฟ์ D โอเคนะครับ มาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ การถอนการติดตั้งนะครับก็คือมาคลิกซ้ายที่ Control Panel นะครับ แล้วก็มาเลือก โปรแกรมและคุณลักษณะนะครับ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็ดูที่สัญลักษณ์เอานะครับ ผมคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ แล้วมาคลิกเลือก สอง อันเนี่ยนะครับก็คือ wondershare filmora กับ wondershare Helper เนี่ยนะครับผมคลิกซ้ายเลือกแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ถอนการติดตั้งนะครับ มันก็จะขึ้นมาถามแล้วคลิกใช่ใช่นะครับ ก็จะเป็นการถอนการติดตั้งทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำถึงแค่ตรงนี้นะครับผมผมจะไม่ถอนนะครับอตอนนี้ผมเซตอะไรทุกอย่างไว้สมบูรณ์แล้วนะครับโอเคผมคลิกออกไปนะครับ อ่ะ เมื่อถอนการติดตั้งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปลบโปรแกรมที่ Drive C ออกนะครับ ก็ Wondershare อยู่ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่เอกสารนะครับเนี่ยนะครับ ก็มาคลิกซ้ายเลือกแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกลบเลยนะครับผมโอเคนะครับ ขั้นตอนการ ถอนการติดตั้งก็มีเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผม ต่อมา step ที่สองก็คือการติดตั้งนะครับผม การติดตั้งใหม่นะครับสำหรับใครที่ซื้อโปรแกรมถูกต้องนะครับ ก็สามารถไป โหลดโปรแกรมในเว็บไซต์ลงมาได้เลยนะครับ หลังจากที่โหลดโปรแกรมลงมาเสร็จนะครับ ก็คลิกเปิดได้เลยนะครับ การคลิกเปิดก็คือการคลิกติดตั้งนั่นแหละครับ หลังจากที่คลิกเปิดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนคลิก install นะครับ ให้ไปคลิกที่ Customize Install นะครับ แล้วเลือก Drive D นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ก็เลือกเป็น Drive D เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Install นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการติดตั้งที่ Drive D ให้นะครับผม หลังจากติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามาเจอ Wondershare ใน Drive C ไม่ต้องตกใจนะครับผม ก็คือหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว และเลือกการติดตั้งใหม่ที่ Drive D นะครับ Drive C ก็จะมีขึ้นมาเช่นกันนะครับผมก็เหมือนมันเป็นค่า default ในการติดตั้งนะครับผม ฉะนั้นเราจึงต้องมีขั้นตอนที่สามนะครับ ก็คือการเซตค่าให้งานต่างๆ รวมทั้ง Effect Pack ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็รวมทั้งข้อมูลอัปเดตให้อยู่ที่ Drive D ทั้งหมดนะครับ แต่ข้อมูลอัปเดตนะจะเข้าไปที่ Drive D อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เพราะเราติดตั้งที่ Drive D นะครับผม ทีนี้มาดูขั้นตอนที่ สาม กันนะครับ ก็คือเซตค่าให้งานต่างๆ ไปอยู่ที่ Drive D นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าใครขยันลบก็ใช้วิธีลบเอาก็ได้นะครับ แต่ Effect เนี่ยยังไงต้องเซตให้ไปอยู่ Drive D นะครับผม เพราะว่า Effect เนี่ยเปลือง Drive มากนะครับผม แล้วก็ลบออกไม่ได้ด้วยนะครับ ลบทิ้งไม่ได้ด้วย ถ้าลบทิ้งก็คือใช้ Effect ไม่ได้นะครับ วิธีเซตค่าก็คือมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ Preference แล้วก็ให้มาดูที่โฟลเดอร์นะครับ เบื้องต้นนะครับให้เซตสี่อย่างไปก่อนนะครับ ก็คือ Record File Record Audio นะครับ แล้วก็ Snapshot แล้วก็ Effect Pack เลยนะครับ ในส่วนสำคัญ ผมจะบอกให้ สอง อย่างนะครับ เพราะว่าคนที่ทำใหม่อาจจะหาที่ลงไม่เจอนะครับ ก็คืออย่างแรก Effect ก็คือให้คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Drive D นะครับ เป็น Drive ที่เราติดตั้งใหม่ แล้วก็เลื่อนหาโปรแกรมนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะหา Effect นะครับ Effect ไม่ใช่ Effect ตัวนี้นะครับ ให้มาเลือก Install Effect นะครับ แล้วก็มาคลิกเลือกโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการย้าย Effect มาไว้ที่ Drive D ต่อมาที่ผมจะบอกอีกอันนะครับ ก็คือ Record Audio นะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปถึงโปรแกรมมันจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ผมถึงมาบอกตรงนี้นะครับผม ในส่วนอื่นชื่อมันจะเหมือนเดิมอยู่แล้ว อ่า แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Wondershare เรื่อยๆนะครับ ก็มาเลือก Voice Over เนี่ยนะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเซตค่านะครับผม ครับ ผมทำให้ดูแค่ สอง ตัวอย่างนะ ส่วนไฟล์อื่นๆก็เข้าไปเซตค่าตามตัวอย่างที่ทำให้ดูเลยนะครับ หลังจากเซตค่าทั้ง สี่ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาคลิกโอเค ต่อมานะครับก็จะเหลืออยู่ สอง ส่วนนะครับผมนั่นก็คือการเซฟโปรเจกต์และก็ Output มาดูอันแรกก่อนเลยนะครับ การเซฟโปรเจกต์นะครับผมอย่างเช่นเราทำงานอยู่เราอยากเซฟโปรเจกต์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ Output บางงานออกไป แล้วก็นำเข้ามาประกอบใหม่ก็ใช้วิธีนี้นะครับเซฟโปรเจกต์ไว้แล้วก็มาเปิดโปรเจกต์แล้วก็มาประกอบโปรเจกต์ใส่กันอีกทีนะครับผมพูดงงๆนะ แต่ก็มีคลิปสอนอยู่นะ การทำฉากเขียวผมมีใช้วิธีนี้อยู่ลองเข้าไปดูนะครับ วิธีทำนะครับ อย่างเช่นเราทำงานอยู่เนี่ยนะครับ ก็ให้มาเลือกไฟล์เนี่ยครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Save Project As เนี่ยอ่าทีนี้เราก็เลือก Drive D นะครับ ให้ไปลงที่ Drive D หลังจากที่เราเลือก Drive เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกเข้าไปที่ Wondershare นะครับ เพื่อไปค้นหาโปรเจกต์นะครับ อ่าโปรเจกต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเลือกแล้วก็มาคลิกเปิดตรงนี้นะครับ ทีนี้งานโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะเซฟมาที่โปรเจกต์นะครับผม ในกรณีที่ยังไม่มีโฟลเดอร์โปรเจกต์นะครับ ก็ให้สร้างโฟลเดอร์ที่นี่เลยนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นก็เซฟงานเข้าโปรเจกต์ตามขั้นตอนนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Export ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาคลิก Export ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ เช่นเดิมครับ ก็มาเลือก Drive ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไป แล้วก็มาเลือก Drive D นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Wondershare filmora คลิกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Output เมื่อเจอแล้วคลิกซ้ายเลือกนะครับ แล้วก็คลิกเลือกโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผม เช่นกันนะครับ ในช่วงแรกอาจจะไม่มีโฟลเดอร์ Output นะครับ ก็ให้สร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็มาทำตามขั้นตอนแบบนี้นะครับผม จากนั้นงานต่อๆไปเราก็เลือกเซฟงานไว้ที่ Output ที่ Drive D นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เข้าใจนะครับ หลังจากที่เลือก Drive ตามขั้นตอนที่ผมบอกตะกี้ก็มาคลิก Export ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของการแก้ปัญหา Drive C เต็มทำให้การตัดต่อวิดีโออืดทำให้การตัดต่อวิดีโอช้าเนี่ยก็มีขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับผม ต่อมาเรื่องที่สองในคลิปนี้นะครับก็คือการนำไฟล์บางไฟล์มาไว้ ในจุดที่เราเรียกใช้งานได้ไวนะครับ จุดที่เราเรียกใช้งานได้ไวก็คือตรงนี้ครับ ก็คือการเข้าถึงด่วนเห็นไหมครับเนี่ยจะมี snapshot นะครับ ใครที่ใช้ Windows สิบเนี่ย Windows สิบ จะฉลาดนะครับ จะยกมาไว้ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีทำไงนะครับ ก็ให้มาคลิกซ้ายเลือกนะครับที่ Drive D ตอนนี้อยู่ที่ Drive D อยู่นะครับ อย่างเช่นต้องการ Voice over นะครับ ก็มาคลิกซ้ายเลือก แล้วก็มาคลิกขวา แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรึงไปที่การเข้าถึงด่วนนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Quick Access นั่นเองนะครับ ก็คลิกซ้ายเลือกตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามี Voice over มาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูเวลาเราต้องการใช้งานนะครับ เวลาเราเรียกใช้งาน เราดับเบิลคลิกเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะมาหน้านี้หน้าแรกเลย เราต้องการหา snapshot ใช่ไหมเราก็คลิกเลือกได้เลย นี่เห็นไหมครับ ภาพ snapshot ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เราก็เลือกเข้าไปที่โปรแกรมได้ง่ายขึ้น โอเคนะครับ วิธีแก้ปัญหาในเรื่องที่สองก็มีแค่นี้เองนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ซึ่งก็ทำให้การตัดต่อวิดีโอของเราลื่นไหลขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ใช้งานโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ filmora อยู่ก็น่าจะได้ประโยชน์กันพอสมควรนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม